ก็จะเป็นพระองค์นี้ อ่า พระอุปัชฌาย์คงวัดบางกะพ้อนะครับ ชนมายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี พศ สองสี่แปดสี่ นะครับ องค์นี้นะครับ คือผมไม่อยากแกะออกจากซองเลยเนาะ เพราะเป็นพระที่สวยมาก แล้วตอนนี้ที่วัดเนี่ยหมดแล้วนะครับ ไม่มีให้บูชาแล้วเนาะ ใครอยากบูชาเนี่ย เดี๋ยวผมปักตะกร้าให้แป๊บหนึ่ง เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อ คือใครรู้ประวัติของท่านนะ หลวงพ่อคงเนี่ยคือสุดยอดเกจิอาจารย์เลยนะ ก็คล้ายๆกับหลวงปู่สุข เป็นเหรียญในหนึ่งเบญจภาคี นะ เป็นเหรียญหนึ่ง เป็นหนึ่งในเบญจภาคีของประเทศไทยเลยนะครับผม เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อเนี่ย นี่นะครับ ดูเนื้อหามวลสารนะ ผมไม่อยากแกะซองนะ ก็ลองดูแบบนี้ไปนะครับ อ่า ห่วงนะครับ เป็นห่วงเชื่อม เนี่ย เห็นไหม ห่วงเป็นห่วงเชื่อมนะครับ ก็ทำตามเหมือนรุ่นแรกเลยนะครับ ตัวเหรียญนะครับ หนานะครับ อ่า เห็น เห็นรอยตัดไหมครับ อืม นี้จะเป็นยันด้านหลังนะครับ เขียนว่าลาภผลภูลทวีนะครับ ศิษย์สร้างบูชาพระคุณของหลวงพ่อนะครับ นี่นะครับ หนึ่งในเกต หนึ่งในเบญจภาคีเหรียญนะครับ ก็นอกเหนือจากหลวงปู่สุขนะครับ ใครอยากเก็บนะ ตอนนี้พาราไม่แพงเลย อนาคตเนี่ยผมว่าหาเช่าบูชาไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้พาราเนี่ยพาราไม่แพงเลย อนาคตเนี่ยผมว่าหาเช่าบูชาไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้พาราไม่แพงเลยอยู่ที่